สวัสดีครับทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ พบกับผมครับ ช่องโสภณ ช่องอ่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ กับยูทูบเบอร์คนใหม่ สันดอกว่า กับเช้าวันที่ 25 เดือน 9 ปี 64 ครับ มื้อนี้กะส่งคนงานออก 7 โมง ส่งเสร็จเรียบร้อย คือสิแม่นจังซั่นล่ะ มีไผเหลือ มีไผอยู่บ่ ขออนุญาตเว้าลาวเนาะ คนอีสาน คนต่างถิ่น ฝากติดตามด้วยนะครับ บรรยากาศข้างหน้าก็รถก็ติด ติด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย รถก็ติดหลาย มันคือเป็นจังซี่ละบาดนี้ เอ้ย ปรากฏเล่นก็เล่นบ่ได้ เนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ บรรยากาศ เอ้ย เนี่ย บรรยากาศ